สวัสดีครับ พวกเราทีมวัวชน จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง ก่อนอื่นก็มาทำความรู้จักกับสมาชิกภายในทีมกันเลยนะครับ กับผม นายธีรพัฒน์สุดชู นิสิตชั้นปีที่ สาม สาขาวิศวกรรม Mechatronics รับผิดชอบเป็นหัวหน้าทีมวัวชนครับ
สวัสดีครับ กับผมนายกนกพลรอดบุญ นิสิตชั้นปีที่ สาม สาขาวิศวกรรม Mechatronics รับผิดชอบหน้าที่หัวหน้าฝ่ายกลไกครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนัชชาชมพูแดง นิสิตชั้นปีที่ สาม สาขาวิศวกรรม Mechatronics รับผิดชอบฝ่ายกลไกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑาลักษณ์หกหนู นิสิตชั้นปีที่ สาม สาขาวิศวกรรม Mechatronics รับผิดชอบฝ่ายกลไกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณขุนดำ นิสิตชั้นปีที่ สาม สาขาวิศวกรรม Mechatronics รับผิดชอบหน้าที่ฝ่ายกลไกค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิศรานินเตบ นิสิตชั้นปีที่ สาม สาขาวิศวกรรม Mechatronics รับผิดชอบหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายโปรแกรมการควบคุมครับ
สวัสดีครับกับผมนะครับนายปรเมศ ลิเลพยากุลนะครับนิสิตชั้นปีที่สามสาขาวิศวกรรม Mechatronics นะครับรับหน้าที่ ฝ่ายโปรแกรมควบคุมครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพชรไพลินประดับ นิสิตชั้นปีที่ สาม สาขาวิศวกรรม Mechatronics รับผิดชอบหน้าที่ฝ่ายโปรแกรมควบคุมค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายณัฐวัฒน์ แม้กุล นิสิตชั้นปีที่ สาม สาขาวิศวกรรม Mechatronics รับผิดชอบหน้าที่ในส่วนของหัวหน้าฝ่ายระบบควบคุมครับ
สวัสดีครับ กระผมนายอธินันท์ชัยวงศ์ นิสิตชั้นปีที่ สาม สาขาวิศวกรรม Mechatronics รับผิดชอบในหน้าที่ระบบควบคุมครับ
สวัสดีครับ กระผมนายภคพล แซ่หลี นิสิตชั้นปีที่ สาม สาขาวิศวกรรม Mechatronics รับผิดชอบหน้าที่ฝ่ายระบบควบคุมครับ
สวัสดีครับ กับผมนายอภิวัฒน์ พิมพ์มีค่า นิสิตชั้นปีที่ สาม สาขาวิศวกรรม Mechatronics รับผิดชอบหน้าที่หัวหน้าฝ่ายออกแบบใบมีดกรีดยางครับ
สวัสดีครับ กระผมนายไตรเสนนท์สังทอง นิสิตชั้นปีที่ สาม สาขาวิศวกรรม Mechatronics รับผิดชอบฝ่ายออกแบบใบมีดกรีดยางครับ
สวัสดีครับกับผมนายมือสินชื่นชูชาติ นิสิตชั้นปีที่ สาม สาขาวิศวกรรม Mechatronics รับผิดชอบหน้าที่ในฝ่ายออกแบบใบมีดกรีดยางครับ
สวัสดีครับ ผมนายเรืองวุฒิชูเมือง เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิศวกรรมเมคคาทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ เป็นที่ปรึกษาของทีมวัวชนครับ